แล้วนี่ขับรถเก่งกันไหมไม่แน่ต้องขับไปโชว์แล้วเนี่ยต้องโชว์หน่อยละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอาไปโชว์ทั้ง
เหมือนว่าเป็นวันที่ไปดูที่ร้านไหมหรือสวยกว่าถามจริงไอ้ที่ลืมกระเป๋าไว้นี่เล่นของหรือเปล่า
ใช่
<laughs> มีการลืมกระเป๋าไว้ด้วยนะครับวันนี้เลยก็ต้องเอากระเป๋ามาคืนลูกค้า
<laughs> ตั้งใจให้เอารถมาส่ง
ไม่พอผมก็จะมาลืมรถทิ้งไว้ด้วยลูกค้าด้วยวันนี้
แต่ไม่ให้คืนนะ
ไม่คืนอะไรนะ
ไม่คืนนะ
ไม่ขับไปคืนนะ
ฮะ
ใช้ไปเลยนะครับยาวๆเลยอ่ะตั๊กเอากระเป๋ามาคืนพี่เขาตะอยู่ไหน <laughs> ข้างหลังของอยู่ครบไหมวันนี้ผมก็เอากระเป๋ามาคืนลูกค้านะครับลูกค้าเมื่อ2 วันที่แล้วเนาะไปลืมกระเป๋าทิ้งไว้ แล้ววันนี้ผมเอากระเป๋ามาคืน แล้วผมเอารถมาให้ด้วยเดี๋ยวผมจะมาลืมทิ้งไว้เหมือนกัน
แต่ไม่คืนนะ
ห้ามคืนนะ
รถอะไม่คืนนะ
โอเคห้ามคืนนะครับสรุปรับไหม
รับ
ตรงปกไหม
ตรง
ขอบคุณมากพี่ ขอบคุณมากๆที่เลือกใช้บริการของบอยลืมถามเลยเห็นทางไหนเนี่ย
ในเพจในเฟซ
เห็นในเพจในเฟซใช่ไหม
ใช่ค่ะนู่นเลยดูตั้งแต่อยู่ในเฟซหนูไปสมุทรสาครกันไปดูรถ พี่ดูไว้
แต่เจ๋งมากเลยนะนั่งรถไปอ่ะนะ
ออกกะแล้วก็ไปเลยค่ะ
นั่ง
เอารถไปจอดทิ้งไว้บขส เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย แล้วก็ขึ้นรถตู้ไป
อ๋อขี่มอไซค์ไปบขส.แล้ว
ใช่ครับ
ใช่
นั่งบขส.ไปที่
หมอชิด
หมอชิด
หมอชิดแล้วก็นั่งรถตู้ไปที่มหาชัย
ใช่ครับ
ใช่
นั่งแท็กซี่มา <laughs> ที่เทนหมู
สามต่อ
มันควรเป็นของพี่ถ้าไม่ผ่านเนี่ยผมจะโกรธไฟแนนซ์กับพี่ด้วยแม่งไม่เห็นใจลูกค้าเลยว่าทำไมไปถึงขนาดนี้ทำไมถึงไม่ได้
ผู้หญิงคนนั้นที่มาทำเรื่องยกนิ้วให้เลย
โอเค วันนี้ก็ถือว่าเราสมหวังกันทั้งคู่นะพี่นะโอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน้ารถหน่อย1 2